สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้กลับมากับวิดีโอที่เบสเชื่อว่าหลายคนนี่ชอบเข้ามาดูและหลายคนชอบมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือวิดีโอเสียทรัพย์ของดิฉันนั่นเองนะคะ หรือวิดีโอหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปค่ะดิฉันก็ช็อปกันมาตลอดทั้งปีนะคะ ก็เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ลองหลายๆสิ่งหลายๆอย่างใหม่ๆ หรือว่าได้มีโอกาสซื้อบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะออกมานานแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อนะคะคุณผู้ชมดิฉันก็พยายามที่จะซื้อเมคอัพน้อยลงนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยที่เก็บมันก็เริ่มเต็มนะคะคุณผู้ชมแต่แบบเฮ้ยเราแบบบอกตัวเองว่าเราคงคอนเซปต์เดิมมัน Don't let your beauty closet empty อ่ะฉันก็เลยไม่เคยทำให้ beauty closet ฉันเนี่ย empty เลยนะคะคุณผู้ชมก็ยังช็อปกันต่อไปนะคะ วันนี้เป็นการเปิดถุงช้อปปิ้งค่ะที่ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะคุณผู้ชมตั้งแต่เดือนนี้เดือนอะไรอ่ะเดือนนี้เดือนกันยานะโอ้ยวันนี้ก็พาไปแล้วเกินครึ่งเดือนนะคะ ก็ช็อปกันมาตลอดยาวนานนะคะ แล้วก็วางวางวางไว้นะคะ ยังไม่ได้มีโอกาสหยิบใช้นะคะ เนื่องจากสอนนักเรียนทุกวันนะคะดิฉันก็เลยไม่มีโอกาสได้หยิบใช้นะคะ วันนี้ก็มาเปิดถุงแล้วก็เดี๋ยวก็จะหยิบไปใช้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ คุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรก ๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปรับชมได้เลยค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะดิฉันมีไอเทมเก๋ๆจาก Beauty Blender มานำเสนอค่ะคุณผู้ชมคะและนี่คือ Beauty Blender Bestie นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งข้างในประกอบไปด้วยสินค้า 4 ชิ้นนะคะแบบจุกมากเลยจะบอกคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย Beauty Blender Pro นะคะประกอบไปด้วยสบู่ล้าง Beauty Blender นะคะ แล้วก็ Two Cleansing ค่ะ Silicone Scrub Mat นะคะ แล้วก็ Limited Edition Pouch นะคะ เดี๋ยวมาแกะให้คุณผู้ชมดูนะคะ ซึ่งพอแกะออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะมี pouch มาให้แบบนี้เลยนะคะ สีดำค่ะ เคยออกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เป็น Bestie Pouch สีชมพูนะคะ เป็นรุ่น Original นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็มีรูระบายอากาศแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเปิดมาข้างในคุณผู้ชมจะได้ของด้วยกันทั้งหมดทั้งหมดนี้เลยรวมกันเป็น 4 อย่างนะคะ ก็จะมี Beauty Blender Pro อันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะสีชมพูเป็นรุ่น OG หรือ Original นะคะ ส่วนอันนี้เป็นรุ่น Pro นะคะคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่ชอบรุ่น Pro ก็สามารถมีเซตนี้ที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ Blender Cleanser Solid ค่ะเป็นรุ่น charcoal นะคะ สีดำค่ะสำหรับใครที่มีกระปุกของเขาอยู่แล้วนะ สามารถใส่อันนี้ refill เข้าไปได้นะคะ แล้วก็พกพาเดินทางได้นะไม่ชอบพก Blender Cleanser Solid เนี่ยในการเดินทางเพราะว่าแบบเราก็แบบล้างล้างล้างนะคะ แล้วก็สามารถใช้ Beauty Blender ได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็สิ่งสุดท้ายที่อยู่ในกระเป๋านี้นั่นก็คืออันนี้เลยค่ะคุณผู้ชม silicone mat นั่นเองนะคะ หลายคนถามว่าสิ่งนี้ใช้ยังไงเดี๋ยวจะบอกคุณผู้ชมนะ วิธีในการใช้เราเอา Blender Cleanser Solid เนี่ยวนวนแปรงไปบนนี้นะคะทำให้แปรงเปียกนะ แล้วก็วนวนวนไปปุ๊บ แล้วก็ mat อันนี้เนี่ยเราเอามา scrub scrub แบบนี้ค่ะ พอเรา scrub scrub แบบนี้เนี่ยความสกปรกที่มันอยู่ตามช่องตามซอกข้างในเนี่ยมันก็จะหลุดออกได้ดีนะคะผู้ชมดังนั้นแล้วเซตนี้คือเซตที่คุ้มค่าคุ้มราคาและเป็นเซตที่แบบเอาง่ายๆ คือสำหรับเบสนะเบสรู้สึกว่ามัน travel friendly เพราะคุณสามารถใส่อันนี้ลงไป ในนี้ แล้วก็เดินทางด้วยน้องคนนี้ได้เลยข้างหลังก็จะมีรูระบายอากาศที่คุณไม่ต้องกังวลว่าจะมีแบคทีเรียตกค้างใน Beauty Blender ของคุณนะคะ มันก็จะแห้งไปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับคนที่อยากซื้อเซตนี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ Sephora นะคะคุณผู้ชมราคาอยู่ที่ 895 บาทค่ะเป็น limited edition นะคะที่ออกในเดือนกันยายนนี้นะคะคุณผู้ชมก็ใครอยากได้ก็ซื้อได้ที่ Sephora นะคะทั้งสาขาและออนไลน์นะคะคุณผู้ชมมาค่ะคุณผู้ชมครับเปิดถุงที่ดิฉันช็อปมานะคะเริ่มจากแบรนด์ร้านแรกเริ่มจากร้านแรกเลยนะคะคุณผู้ชม Beauty List นั่นเองนะคะคุณผู้ชม Beauty List ในครั้งนี้เนี่ยเบสได้มา 2 ชิ้นด้วยกันนะคะก็เป็นแบรนด์เดิมค่ะ Good Molecule นะคะอันนี้เป็นการซื้อแบบซื้อหลายครั้งแล้วแล้วรู้สึกว่าแบรนด์ Good Molecule เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ affordable price แล้วก็เป็นแบรนด์ที่คิดว่าแบบเอยฉันต้องลองฉันต้องซื้อมาหลายๆตัวมาลองนะแล้วลองทุกตัวเนี่ยเบสก็ยังไม่เจอตัวไหนที่เบสไม่ประทับใจอ่ะก็ประทับใจทุกตัวนะคะก็เลยวันนี้จัดสิ่งนี้มาด้วยนะคะเป็นในส่วนของ Good Molecule ค่ะตัวนี้คือ Restock นะคุณผู้ชมเป็น Overnight Treatment Overnight Exfoliating Treatment นะคะอันนี้ใช้กลางคืนนะคุณผู้ชมก็ชอบนะเขาบอกว่าให้ใช้3ครั้งต่อสัปดาห์แต่ตอนกดที่แล้วเบสก็ใช้แบบเกือบทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งแบบ5ครั้งได้มั้งคุณผู้ชมอะไรประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ต่อไปค่ะเป็นแปรงค่ะหลายคนก็บอกพี่คะหน้าตามันคุ้นมากเลยนะคะหลายคนก็เห็นแปรงหน้าตาแบบนี้แปรงด้ามแบบนี้นะคะอันดับแรกก่อนทรงที่ไปเห็นแล้วไปรู้สึกว่าว้าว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 มากคือมันทรงเหมือน bronzer brush ของ Tom Ford นะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูแบบขนแปรงแบบเหมือน bronzer brush Tom Ford มากแต่ด้ามให้อารมณ์แบบฮักกุโฮโดนะคะคุณผู้ชมเบสก็รู้สึกว่าแบบฉันอยากจะลองซื้อมาใช้ดูสักอันนึงสรุปแล้วไปซื้อมาอันนึงแล้วไปลองสัมผัสเนื้อไปรู้สึกว่าเฮ้ย ทำจริง ราคา 20 เหรียญแต่ในความรู้สึกเราเนี่ยเรารู้สึกว่ามันดีกว่า Tom Ford ที่เราจะซื้อตอนแรกอะ่ะคือไม่จะซื้อ Tom Ford หลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีโอกาสซื้อสักทีหนึ่งเพราะว่าแปรง Tom Ford ที่เบนมีก่อนหน้านี้เบนก็รู้สึกว่า performance ของแปรงเนี่ยยังไม่ได้จึ้งและก็ไม่ได้ดีเต็มที่ 100% อย่างที่เบนต้องการเบนก็เลยไม่อยากจะลงทุนกับแปรง bronzer นะคะแต่ว่าในฐานะที่เบนสะสมแปรงเนี่ยแต่เบนรู้สึกว่าวันหนึ่งเดี๋ยวเบนก็ต้องซื้ออยู่ดีนะคะวันนี้ก็เลยลองเอานี้มาลองใช้ดูนะคะก็เลยลองซื้อมาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเก๋มันจึ้งแล้วก็มันปังมากๆเลยนะคะและนี่คือ unit นะคะรุ่นของเขาก็คือรุ่นเดี๋ยวนะกลับด้านนะคะ แบรนด์ Unit ค่ะและรุ่นเขาก็คือ Unit 301 นะคะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Bronzer Brush นะคะเบสคิดว่าเดี๋ยวเบสจะซื้ออันอื่นด้วยแล้วก็จะถ้าซื้อมานะฉันก็จะทำวิดีโอ Full Face Using Unit Brush นะคะเพราะดิฉันไม่ค่อยเห็นใครทำใน YouTube Channel สักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมก็เก๋มากๆเลยแล้วแบบโอ้ยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยตำ <laughs> ตำค่ะอย่าสนค่ะตำค่ะต้องมี1อันมี1เซตมีไปเลยค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอันต่อไปมาจากแบรนด์ Benefit นะคะ เดี๋ยวขอเท้าความไปก่อนนะคุณผู้ชม ดิฉันเนี่ยเป็นคนชอบบล็อก powder แบบนี้ของ Benefit อ่ะ อันนี้คืออันแรกที่เบสซื้อนะ แล้วเบสรู้สึกว่า 1 คือมันเป็นบล็อกแล้วมันไม่แตกอ่ะ มันพกพาง่ายนะคะ แล้วอันนี้เบสซื้อเป็นอันเล็กมันก็เลยแบบไปกับเบสได้หลาย ๆ ที่ทุกที่นะคะ แต่ข้อเสียของบล็อกอันเล็กเนี่ยแปรงถ้าเป็นแปรงใหญ่มากเนี่ยก็จะเข้าไม่ได้แต่แปรงส่วนมากที่เราใช้ปัด blush on เนี่ยมันก็เข้าได้ทุกอันนะคะเบสซื้ออันนี้มาแล้วเบสรู้สึกว่าติดใจเบสก็เลยไปบินตอนนั้นแล้วก็ไปซื้อตัวนี้ใหม่อันนึงนะคะคุณผู้ชมจากKing Power นะคะ อันนี้คือ World Brush ค่ะเบนมีสี Dandelion มี Rockateur มี California ที่มีอันนี้แล้วนะคะ แล้วก็มี Hoola นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นก็คือน้องเป็น palette อันเล็กๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีแล้วมันชอบนะคะ และล่าสุดค่ะดิฉันก็ดันไปเปิดแล้วก็เห็นใน Benefit นะคะคุณผู้ชมว่าเขาเอาสิ่งนี้กลับมา ดิฉันไม่รู้ว่ามันใหม่หรือไม่ใหม่แค่ไหนนะ แต่คิดว่ามันไม่น่าจะใหม่มากนะฮะ เราคิดว่าพอเรามีอันนี้แล้วอ่ะเราก็ต้องมีไซส์นี้เป็นไซส์คุณทวดนะฮะ ก็เลยโอเคเอาก็ได้นะฮะเบสจะให้คุณผู้ชมดูว่าข้างในเนี่ยมันคุ้มนะ แล้วก็มันมีสีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันดับแรกก็จะมี card มาให้นะคะบอกว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้างนะคะ ซึ่งแบบแกจ๋ามันตัวเล็กมากฉันไม่สามารถมองเห็นได้คือฉันต้องแบบว่าตายังไงถึงจะมองเห็นได้นะคะ โอเค เราไม่สนใจตรงนั้นเราสนใจที่ palette อันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ อันนี้คือ Cheek Star ค่ะ ทุกอันเบคคิดว่าน่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เต็มของเขาเลยนะคะ ก็จะมีแผ่นแบบนี้มาปิดให้คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สิ่งที่มาในนี้ก็หมดนี้เลยค่ะคุณผู้ชม โอ้โหนะคะอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูเลยว่ามันมีสีเยอะแยะมากมายนะคะ โอเค มีสีDallas ค่ะ มีสี Sugar Bomb ค่ะ มี Cookie มี Georgia แล้วก็มี Hoola นะคะ ซึ่งเบสชอบนะ เอาจริงๆ ตรงๆนะ เบสรู้สึกว่า blush on ของ Benefit อะให้ feel เดียวกันคล้ายๆกันกับ blush on ของ Hermes ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็มี Hermes แล้วเราก็จะมี Benefit อีกสักอันหนึ่งจะเป็นไรไปค่ะก็จัดไปหนึ่งอันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้รู้สึกว่าตอนที่ไปซื้อมันจะลดราคาด้วยในร้านของ Benefit แต่เบสจำราคาแน่นอนไม่ได้เพราะว่าคือเวลาเราซื้ออะไรเราก็มักจะลืมราคาไปเลยนะคะเพราะว่าเราจำแล้วเรามันเครียดอะคุณผู้ชม พอจำแล้วบางครั้งแบบอุ้ยฉันซื้อเยอะฉันซื้ออีกแล้วนะคะเขาแบบพอ spend ไปแล้วก็แบบโอเคเราลืมดีกว่านะคะ ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ ก็ซื้อมายังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งนี้นะคะ แบรนด์ Inglot ค่ะคุณผู้ชมเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เบสซื้อของเขาหลายอย่างเหมือนกันในช่วงหลังนะคะ มี 2 แบรนด์ที่เบสซื้อนะ น่าจะอยู่ในเครือเดียวกันที่เขานำเข้ามานั่นคือ Inglot กับแบรนด์มีน่านะคะ ครั้งนี้เบสได้แบรนด์ Inglot มานะคะ ซึ่งได้แปรงมาค่ะ แต่เบสจะบอกว่าเป็นแปรงที่น่าจะเก็บไว้ค่อนข้างนานแล้วนะคะ โอเค ให้คุณผู้ชมดูแปรงก่อน และนี่คือแปรง Inglot 1 Double S นะคะ แปรงก็เป็นอย่างนี้นะคะขนแปรงก็เป็นขนสัตว์นะคะคุณผู้ชมก็ โอเค คุณผู้ชมคะอันนี้ก็บอกตามตรงว่าเบสซื้อมาในราคาลด 70%แล้วก็แบบโอเค ไม่เป็นไรนะ แต่พอมานี่ก็ตกใจนิดนึงนะ เพราะว่า 1 คือ pouch ที่ใส่มาค่อนข้างเก่ามากๆนะคะ คือตอนที่เบสแกะอันนี้ออกมาพลาสติกที่หุ้มมาเบสไม่สามารถแกะได้เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมันแล้วมันติดจนมันพลาสติกที่เป็นพลาสติกแข็งมันกรอบคุณผู้ชมก็เลยแบบ โหเก็บนานมากแล้วราคาเต็มมันแพงมาก 2,000 กว่าบาทอะคือเอาจริงๆไหมราคา 2,000 กว่าบาทนี่แบบ ใครจะอยากซื้ออะคุณผู้ชมมันแพงเกินอะในความคิดเบสนะพอเบสมาจับแปรงเบสก็ไม่ได้คิดว่าแปรงมันว้าวแล้วก็ไม่ได้คิดว่าแปรงมันจะดีไปกว่าที่เบสมีนะแต่คือเราเป็นคนชอบแปรงนะคะคุณผู้ชมอย่าทัวร์ลงดิฉันนะคะว่าซื้อทำไมคะพูดมากเราคนชอบแปรงแล้วก็ซื้อแปรงแล้วก็มานั่งรอนะคะเนี่ยมันขนลักษณะคล้ายๆกันกับแปรงจงเซมุนรุ่นเก่าอะแต่จงเซมุนเนี่ยจะแน่นกว่าแล้วก็จงเซมุนเนี่ยจะแบบปัดได้ดีกว่านะคะซึ่งอันนี้ขนค่อนข้างเบาเหมือนให้ขนมันน้อยแล้วแบบคิดว่ามันปัดแล้วมันคงจะไหลๆนะแต่เบสโอเคนะลองบนหน้าแล้วก็ไม่บาดหน้าโอเคก็ไม่น่าจะแย่อะไรมากนะคะก็ลดราคาก็เลยแบบซื้อมารู้สึกจะประมาณ500ประมาณนี้แหละไม่จำราคาไม่ได้นะคะถ้าสมมติไม่มีลิงก์เดี๋ยวไปลิงก์คุณผู้ชมข้างล่างนะคะคุณผู้ชมคะแบรนด์ต่อไปค่ะแบรนด์ Vatanika Beauty นะคะหลายคนก็คิดว่าแบบว้าวหลายคนก็บอกอ่ะอืมอ่ะอืมอ่ะอ่ะโอเคทุกคนงงอ้าวฉันก็งงเหมือนกันฉันซื้อมาทำไม โอเคไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมวันนี้ไปก็นั่งไถๆนั่งเล่นเล่นเล่น ในโทรศัพท์เนาะแล้วก็เห็นแบรนด์ Vatanika ก็แบบเฮ้ยน่าสนใจดีแล้วก็มี3ชิ้นที่เบสรู้สึกเบสสนใจและเบสอยากจะลองเอามาใช้นะคะยังไงเดี๋ยวเบสจะมาแต่งให้คุณผู้ชมดูนะคะซึ่งโอเคเดี๋ยวคุณผู้ชมดูก่อนนะคะ3ชิ้นที่เบสซื้อมามีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกเบสซื้อ lip primer มานะคะคืออันนี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อแต่เพื่อนเราก็บอกว่าเฮ้ย lip primer เขามันเจ๋งมันดีแล้วก็เลยแบบโอเคซื้อมานะคะกล่องสวยเบสชอบกล่องนะแต่เบสรู้สึกว่าแบบ detail มันแบบมันก็โอเคอะแต่ราคาก็สูงอยู่นะสำหรับเบสรู้สึกว่าสูงเหมือนกันนะคะซึ่งอันนี้เป็น lip primer นะคะเป็น lip primer เขียนว่า lip primer นะคะก็หน้าตาสีทองแพ็กเกจสีทองแบบนี้นะคะแล้วก็ลิปมาลักษณะแบบนี้นะคะหมุนขึ้นหมุนลงก็แท่งเรียว slim แล้วก็พกพาง่ายนะเดี๋ยวเบสจะลองใช้ดูว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะมันดีสมคำล่ำลือหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะอันต่อไปนะคะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของVatanika Beauty The Ultimate Glam Hero Lip นะคะคุณผู้ชมสีที่ไปซื้อมาเนี่ยเป็น Very Vatanika นะคะซึ่งเบสรู้สึกว่าเป็นสีที่คุณแพรวาทานิกาเนี่ยทาแล้วก็เป็นสีที่แบบบอกความเป็นตัวตนของคุณแพรนะคะก็ลักษณะก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะคะก็จะเป็นลิปสติกแบบนี้อุ้ยสีมันแบบออกเทาๆอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดู สีเทาๆส้มๆนะภายในแท่งออกเทาๆพออยู่ในจอมันออกสีส้มๆนะคะแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น gloss นะคะซึ่ง เบนรู้สึกว่าแบบแท่งมันสวยดีอะนะโอเค เบนรู้สึกว่า gloss เขาจะเป็นลักษณะแบบ มีมิ้นท์มิ้นท์อะคือเราเป็นคนไม่ชอบ gloss หรือว่าเป็นคนไม่ชอบลิปแบบทาริมฝีปากแล้วมีมิ้นท์มิ้นท์อะคือบางครั้งมันรู้สึกว่ามันแสบ บางครั้งรู้สึกว่ามันเย็นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ค่อยชอบลิปมิ้นท์มิ้นท์นะคะ แต่ยังไงเดี๋ยวเบสจะลองทาและเบสลองถ่ายรูปยังไงให้คุณผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะ มาถึงชิ้นสุดท้ายจากแบรนด์ Vatanika Beauty นะคะ เป็นในส่วนของ Eyeshadow Palette ค่ะสีเซัวค่ะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูนะคะ แพ็กเกจกล่องอะไรเนี่ย คือสวย luxu นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม โอเค สีก็เป็นแบบสีที่ใช้ได้จริงๆนะคะเบสว่าสีโอเคนะ สีก็คือเป็น basic ที่คุณผู้ชมควรมีนะคะ สิ่งที่เบสรู้สึกนะเบสรู้สึกว่า pan เขาอ่ะมันเล็กเล็กเล็กไปนิดนึงอ่ะหรือว่าปกติก็ไม่รู้นะสำหรับแบรนด์ก็คือทั้งหมดเนี่ย5กรัมเองคุณผู้ชม ราคารู้สึกว่าจะ 1,250 บาท ถ้าเบสจำไม่ผิดนะ ก็โอเคอ่ะแพ็กเกจก็sleek บางๆนะคะ ให้อารมณ์เหมือนกับDior Backstage ที่เป็น Eyeshadow นะคะ อันนั้นก็คือใหญ่กว่า แล้วก็มีสีรู้สึกจะ 12 สีนะ แต่นี้มี 6 สีนะคะ สีก็สวยโอเค แล้วก็คิดว่าสำหรับคนที่ชอบ smoky eye แต่งแบบว่า night look อะไรแบบนี้คงจะแบบเป็นปลื้มแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะ ก็ซื้อมายังไงก็จะลองใช้นะคะ ยังไม่ได้ลองใช้ก็แค่เห็น first impression ตรงนี้นะคะ ทุกอย่างโอเคนะ แล้วก็แพ็กเกจสีจัดจ้านสวยสีแดงสไตล์ คุณแพรววัฒานิกานะครับคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือทั้งหมดที่ดิฉันช้อปปิ้งตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงเนี่ยเกือบสิ้นเดือนแล้ว <laughs> นะก็แบบหลายสัปดาห์แล้วนะก็สะสมกันตั้งตั้งตั้งไว้นะก็ไม่ได้มีเวลาไปนั่งเปิดนั่งเล่นอยู่นะคะคุณผู้ชมก็วันนี้มาเปิดให้คุณผู้ชมดูชวนคุณผู้ชมมาพาเพลินด้วยกันนะคะ แล้วก็ฉันก็แบบบอกว่าตัวเองว่าเออพอแล้วเนาะเดือนนี้นะคะก็จะช็อปหลายอย่างว่าจะใช้เอาไม่ทันนะคะคุณผู้ชมฉันก็ซื้ออย่างเดียวแล้วแบบบ่ได้ใช้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาแต่งให้คุณผู้ชมดูในช่องโซเวนันซ่าแล้วกันเนาะจะได้แบบดูไปพร้อมกันแล้วก็พาเพลินสนุกสนานไปพร้อมกันนะคะ ก็เรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะคุณผู้ชม Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมมาจนจบ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้านะคะเบสจะเอาวิดีโอสนุกๆมาฝากคุณผู้ชมอีก รับรองว่าจะต้องสนุกแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ